นะครับขอกล่าวสวัสดีด้วยนะครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับที่นี่บริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับจำหน่ายรถมือสองนะครับตั้งอยู่บนถนนเอกชัยติดกับห้างแมคโครจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่1คันนะครับมาแนะนำให้ดูให้ชมกันนะครับเป็น HONDA JAZZ GK นะครับ HONDA JAZZ GK นะคันนี้เป็นโฉมแรกเลยนะครับปี 2015 นะครับ นี่นะสภาพ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับปี 2015 นะเป็นรุ่น 1.5V นะครับเกียร์ออโต้นะครับ 1.5V นะครับนี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับ Jazz GK นะครับซึ่งเป็นรถเก๋งนะครับยอดนิยมนะของคนไทยนะครับ นะใครๆก็ ให้ความสนใจนะครับนะอยู่กันมานานเนาะสำหรับ Honda Jazz นะครับ นะใครที่สนใจนะครับลองมาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรนะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูด้านหน้านะครับ Honda Jazz นะครับลักษณะดีไซน์โฉม GK นะก็จะดู สปอร์ตนะครับทันสมัยนะครับด้านหน้านี่จะได้โลโก้เงาๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าเงาๆนะครับสีดำเงานะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นสายโครเมียมชัดเจนนะครับมีไฟหน้านะครับโคมเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเป็นแบบ multi-reflector นะครับด้านในนี่มีกรอบนะตัดด้วยโครเมียมสวยงามนะครับ กันชนนะนี่นะฮะเป็นแผงแบบนี้นะครับ นะ เราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับในส่วนด้านข้างนะไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ที่กระจก ขออภัยฮะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ข้างแก้มนะครับตรงนี้นะครับ นะแล้วก็กระจกข้างนะสำหรับตัว V นะครับสี ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับ ในส่วนด้านล่างนี่เรามาดูกันต่อนะฮะล้อคันนี้เป็นแม็กเดิมนะครับติดจากเจ้าของเก่านะครับก็ยังสภาพโอเคนะฮะสวยๆนะครับมีครอบเบรกนะเบมโบสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ยางนะขนาด 19555 ขอบ 15 นะครับเป็นยางไฟสโตนนะเบิกใหม่เลยนี่นะครับใหม่ๆแบบนี้ นะครับ สวยๆนะครับใช้ยาวๆนะ ดูกันต่อนะครับ มือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับนะโครเมียมครอบนะตรงนี้นะครับกันรอยนะครับมี ปุ่ม keyless ให้นะครับไว้ปลดล็อกประตูนะครับกุญแจเป็นแบบ immobilizer นะครับหรือว่ากุญแจนิรภัยนั่นเองนะครับ นะนี่นะฮะโครเมียมนะครับโครเมียมนี่นะฮะสวยๆนะครับล้อหลังนะครับ ไฟท้ายนะดีไซน์สวยงามนะครับนี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับไฟท้ายของ GK นะครับ นี่นะโลโก้ชัดเจนนะครับ Honda Jazz นะนี่นะเครื่อง iVTEC นะครับ คิ้วด้านท้ายเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับนี่มีที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวรถเติม E85 ได้นะครับ E85 นะสำหรับ Honda Jazz GK นะครับ ก็ เป็นตัวเลือกนะประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้สวยหรือเปล่านะครับสวยหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออวดกุญแจกันนิดนึงละกันนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะอันนี้เจ้าของเก่าเขา หุ้มหนังให้ด้วยนะครับนี่เป็นไงฮะสวยๆนะครับก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับนะนี่เรามาดูด้านในกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดียวนะขอสตาร์ทรถเลยละกันเพราะว่า จะได้เห็นกันสว่างๆนะครับ ด้านนอกก็เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดนะครับ เอาใจไม่ถูกนะธรรมชาติเนี่ย สักครู่เดียวนะครับ นี่นะดูบานประตูนะครับอันนี้ก็เป็น แผงควบคุมประตูนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับนี่ปรับไฟฟ้านะฮะกระจกด้านข้างนะครับ ล็อกบานประตูนะครับนี่ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ นะนี่บานประตูก็สวยๆแบบนี้นะครับ ถัดไปนะฮะในส่วนของด้านในนะครับเบาะนะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายสีดำนะดูคมๆเข้มๆแบบนี้นะครับก็ยังสวยสภาพดีอยู่เลยนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับเบาะหนังก็ดีนะครับเช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับสวยงามด้วยนะ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ3ก้านนะครับเป็นลักษณะยางนะครับก็จับกระชับมือนะครับ มีแอร์แบ็กให้นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะฮะ หน้าจอนะครับนี่ หน้าปัดเลนไมล์นะครับสวยๆแบบนี้นะครับตัวอักษรสีขาวนะครับ background สีน้ำเงินนะครับโทนน้ำเงินนะสวยๆนะครับคันนี้ก็วิ่งอยู่ 129,000 โลนะครับรถปี 2015 นะวิ่งอยู่ 129,000 โลเท่านั้นนะครับ นะสวยๆนะครับนี่ด้านล่างนะฮะ มีการลื่นไถลนะครับมีปุ่ม Econ นะครับประหยัดพลังงานตรงนี้นะครับ เราไปดูด้านในกันต่อนะครับสำหรับตัวคอนโซลนะตัวคอนโซล เรามาดูกันนะครับนี่คอนโซลก็กว้างนะครับ นะครับ พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะสำหรับตัวคอนโซล Honda Jazz นะครับ ผมชอบตรงนี้อย่างหนึ่งนะฮะด้านข้างเนี่ยคือช่วงเสา A ปกติเป็นมุมอับนะครับโดยทั่วไปเนี่ยขับขี่เรามีโอกาสที่จะมองไม่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งกีดขวางต่างๆหรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ มีโอกาสเฉี่ยวชนได้แต่สำหรับแจ๊สเนี่ยเขา เป็นกระจกส่องแบบนี้นะฮะสามารถมองเห็นทะลุทะลวงนะครับก็ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้ดีนะครับ นะครับ เรามาดูกันต่อดีกว่าสำหรับตัว คอนโซลกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วิทยุเครื่องเล่นนะครับนะตรงนี้ก็เป็นแดชบอร์ด สี piano black นะครับดำๆเงาๆนะสวยงามนะครับ ด้านล่างนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดเครื่องปรับอากาศนะครับ เป็นแบบพัดลม ตรงนี้นะครับ ปรับพัดลมนะครับ ปรับแอร์ตรงนี้นะครับ ลักษณะมือหมุนใช้งานง่ายนะครับ นี่ปุ่ม Start อยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Start นะครับ นะนี่เลยนะฮะสวยๆนะครับ ด้านล่างเรามาดูกันนะฮะ ตรงนี้มี power outlet ให้ 1 ช่องนะครับ แล้วตรงนี้เป็น USB นะครับ นะ AUX มีไหมมีอยู่ที่นี่นะฮะ AUX นะครับนี่นะเป็นที่พอเสียบต่อนะครับ กลมๆตรงนี้ นะครับ มีช่องเก็บของนิดหน่อยนะ บริเวณนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ มีที่เก็บของต่างๆ นานานะครับ เราไปดูกันต่อนะ เจ้าคันนี้ก็มีชุดเอกสารนะ ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะมีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะ เป็นคู่มือผู้ใช้รถนะครับนะนี่นะครับ จากป้ายแดงเลยนะ ครับ อันนี้เอกสารอะไรคู่มือและการรับประกันนะครับ อันนี้ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตัวชุดเอกสารนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะเป็นยังไงนะครับ รวมถึง เก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับนี่พื้นที่นะครับ เบาะก็จะสูงๆแบบนี้นะนี่นะฮะมี ค่อนข้างสูงนะครับนี่สามารถเอาของแอบหลบข้างล่างได้ด้วยนะสำหรับ HONDA JAZZ นะครับ เบาะก็พับได้นะครับนะเบาะด้านหลังเนี่ยก็เป็นเบาะหนังนะครับ สวยงามนะสภาพดีแบบนี้เลยนะครับ แน่นๆตึงๆแบบนี้นะครับสำหรับเบาะหลังนะครับ นะสวยงามนะครับ ตัวหลังคาเนี่ยก็สวยๆนะครับนี่นะขาวๆสะอาดๆนะครับ นี่รถปี 15 นะครับ อายุนะราวๆ7 ปีแล้วแต่ยังสวย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ อันนี้เป็นห้องเก็บสัมภาระนะฮะด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายนะสวยๆนะครับ นี่นะครับ นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ช่องเก็บ ของสัมภาระนะครับ นะนี่นะฮะมีพวกชุดอุปกรณ์ถอดล้อนะครับ นะครับในส่วนของเบาะนี่เดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะครับบางท่านไม่รู้ นะก็คือส่วนตัวผมชอบ ตรงที่ Honda Jazz เนี่ยครับสามารถพับเบาะแล้ว เป็นแนวระนาบเห็นไหมครับ นะเนี่ยมันจะดูกว้างมากเลยนะครับไม่ว่าจะ ซื้อของนะครับต่างๆนานามาใส่มาเก็บนะครับหรือว่าใครทำอาชีพเสริมนะขายของตลาดนัด หรืออะไรแบบนี้นะครับเนี่ยขนของสบายๆเลยหรือไปเที่ยวแคมปิ้งนะครับไม่มีที่นอนนะลืมเอาเต็นท์ไปนะครับเนี่ยปูที่นอนดีๆนะครับพับเบาะดีๆนอนในรถได้ด้วยนะสบายๆนะครับไม่ปวดเมื่อยเพราะว่าเป็นแนวระนาบนะครับเนี่ย นะ โอเคนะครับสำหรับรีวิวภายในเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ฝากระโปรงห้องเครื่องกันบ้างนะครับเป็นยังไงนะ เปิดออกมานะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องนะครับ นะสวยๆนะครับนี่ เครื่องยนต์นะครับ VTEC นะ4สูบนะครับเบนซินนะครับนะรองรับน้ำมันตั้งแต่ E85 ถึงเบนซิน 95 เลยนะครับนะ ก็เลือกเติมเอานะครับสำหรับผู้ใช้งานนะ นี่นะครับภายในนะครับ นะฮะ โอเคนะครับคร่าวๆนะก็นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ
เรามาแจ้งราคากันดีกว่า
HONDA JAZZ GK นะครับรุ่น 1.5V นะครับ รถปี 2015 นะครับกับราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ 449,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนอยู่ที่ค่างวดนะครับประมาณ 8,000 บาทนะฮะตลอดสัญญานะครับใครที่สนใจนะลองมาดูมาชมกันก่อนได้นะครับเปิดทำการทุกวันนะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ นะแวะเวียนมาดูกันก่อนได้นะครับมาก่อนได้ก่อน นะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ติดตามให้เราด้วยนะครับทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับขอบคุณทุกการรับชมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าจะมาไลฟ์สดเป็นรถอะไรก็คอยดูติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ